สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับชาวธาตุน้ำ ราศีมีน กรกฎ และพิจิกค่ะ เข้าสู่การทำนายดวง เฉพาะเรื่องการเงิน การงาน โชคลาภ และความรักนะคะ และอะไรที่ไพ่อยากจะแนะนำและบอกให้กับชาวราศีทั้ง 3 ราศีนะคะ ของชาวธาตุน้ำ มีน กรกฎ พิจิก ในเดือนมกราคม 2565 ขึ้นปีใหม่มานี้นะคะ เดือนแรกของปี 65 ปีขาน ชาวธาตุน้ำ ดวงชะตาจะเป็นอย่างไรบ้าง ในเรื่องของการงาน การเงิน โชคลาภ และความรักค่ะ ผ่านการทำนายด้วยไพ่ทาโร่นะคะ ขอพลังงานแห่งไพ่ทาโร่ส่งพลังงานมายังดวงชะตาของชาวธาตุน้ำ ราศีมีน ราศีกรกฎ และราศีพิจิก ทำนายทั้งลัคนาและราศีค่ะ รายละเอียดของราศีและลัคนาอยู่ที่ description ใต้คลิปนี้นะคะ ขอไพ่ทำนายเรื่องของการงานก่อนค่ะ การงานของชาวธาตุน้ำ มีนกรกฎพิจิก ในเดือนมกราคม 65 นี้จะเป็นอย่างไรบ้าง ขอ 5 ใบ เสี่ยงทาย 5 ใบ การงาน 5 ไม้เท้า 5 เหรียญ ราชินีเหรียญ 6 เหรียญ และไพ่ 1 ดาบค่ะ การงานของชาวธาตุน้ำ มีนกรกฎพิจิกนะคะ จะวุ่นวายสักนิดนึงในเดือนมกราคมนี้นะคะ งานการวุ่นวายแต่วุ่นวายดีนะคะ วุ่นวายเพราะว่ามันมีงานให้เราทำ มันมีเรื่องให้เราจะต้องไปจัดการนะคะ ดังนั้นชาวธาตุน้ำอาจจะต้อง อยู่ท่ามกลางผู้คนมากมายนะคะ แล้วก็มีในเรื่องของการที่จะมีการจับจ่ายใช้สอยใช้เงินในการลงทุนนะคะ ชาวธาตุน้ำอาจจะต้องหมุนเงินหน่อยนะคะ ในเดือนมกราคม หมุนเงินเพื่อที่จะลงทุน หรือหมุนเงินเพื่อที่จะเอาไปใช้จ่ายในการที่จะต้องเดินทางในการทำงาน ใช้จ่ายในเรื่องของการติดต่อประสานงานต่างๆ และผลที่จะได้รับนั้นก็จะได้รับผลกำไรดี ได้รับค่าตอบแทนดีนะคะ มีผู้หลักผู้ใหญ่ให้การ อุปถัมภ์ค้ำชู support ในเรื่องของการเงินการทองค่ะ ถ้าคุณติดขัดทางด้านการเงิน เพื่อที่จะนำมาลงทุนหรือว่าใช้จ่ายในเรื่องของการงานการหาเงินนะคะ คุณจะมีผู้หลักผู้ใหญ่โดยเฉพาะผู้หญิงนะคะ เป็นคนที่จะช่วยเหลือคุณได้นะคะ ให้เข้าหาผู้ใหญ่ที่เป็นผู้หญิงหรือคนที่จะช่วยคุณได้ที่เป็นผู้หญิงค่ะนะคะ อย่าลืมว่าคุณจะต้องมีเรื่องของการใช้จ่าย อาจจะต้องเป็นการให้ทิปให้ค่าจ้างให้ค่าตอบแทนนะคะ ให้กับ ลูกน้องลูกจ้างนะคะ ดังนั้นความวุ่นวายเนี้ยมันไม่ใช่วุ่นวายแค่ในเนื้องานอย่างเดียว มันจะวุ่นวายในเรื่องของ ค่าใช้จ่ายต่างๆที่จะต้องใช้ในการทำงานนะคะแล้วก็เรื่องของค่าจ้างนะคะหรืออาจจะเป็นลักษณะของการที่บางคนอาจจะเป็นลักษณะของการค้าขายนะคะขายของจะต้องมีเงินลงทุนนะคะแล้วก็ขายได้เงินเข้ามาแล้วก็ต้องหมุนกลับเอาไปทำทุนอีกดังนั้นถือได้ว่าการไหลเวียนของเงินทองที่อยู่ในธุรกิจการงานของคุณนั้นมันจะไหลเวียนได้เป็นอย่างดีไม่ติดขัดนะคะเพราะว่าคุณจะยังมีเงินสำรองหรือมีเงินทุนหรือมีเงินที่จะเข้ามาช่วยเหลือคุณได้อยู่ดังนั้นคุณจะต้องเข้มแข็งคุณจะต้องตัดสินใจได้อย่างเด็ดเดี่ยวการงานจะต้องอาศัยความเข้มแข็งเด็ดเดี่ยวความฉลาดในการทำงานในการตัดสินใจนะคะเพราะว่าถ้าคุณใจอ่อนหรือคุณ ไม่ค่อยถี่ถ้วนสักเท่าไหร่คุณจะเสียมากกว่าได้นะคะในการต่อรองเจรจานะคะเรื่องของผลกำไรธุรกิจต่างๆต้องอาศัยความชาญฉลาดนะคะการเจรจาต่อรองนั้นจะต้องมีการชิงไหวชิงพริบกันนะคะจะต้องเอาชนะให้ได้ในเกมการงานนะคะที่คุณลงไปนั้นคุณจะต้องฉลาดคุณจะต้องอยู่เหนือคู่แข่งดังนั้นต้องพยายามอย่าพลาดนะคะเพราะว่าถ้าพลาดในเรื่องของการงานปุ๊บหมายถึงขาดทุนหมายถึงการเสียหายในเรื่องของผลกำไรหรือรายได้อาจจะไม่พอใช้พอจ่ายหรือว่าไม่คุ้มกับการงานนั้นดังนั้นการงานมีความวุ่นวายค่ะแต่จะมีเงินเข้ามาช่วย support นะคะและ คุณก็จะมีการ เงินเข้ามาแล้วก็จ่ายออกไปด้วยนะคะสำหรับเรื่องของการงานค่ะ ต่อไปเราจะมาที่ในเรื่องของการเงินของชาวธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิกในเดือนมกราคม65นี้จะเป็นอย่างไรบ้าง การเงินดีนะคะการเงินได้ไพ่10เหรียญ10ไม้เท้า แฮงแมน ราชินีถ้วย และไพ่7ไม้เท้าการเงินดีค่ะคุณจะมีเงินอยู่แล้วบางคนรวยอยู่แล้วมีเงินอยู่แล้วหรือบางคนอาจจะมีคนอุปถัมภ์ช่วยเหลือทางด้านการเงินนะคะหรือจะเป็นลักษณะของการที่คุณเป็นคนหมุนเงินเก่งคุณเป็นคนสามารถที่จะ ทำมาหากินให้เงินหลั่งไหลเข้ามาได้ง่าย เป็นคนที่มีโชคทางด้านการเงินว่าอย่างนั้นนะคะ แต่การเงินของคุณนั้นมันมาจากการต่อสู้ มันมาจากความอดทน มันมาจากเรื่องของการที่คุณจะต้องมีความรับผิดชอบมากนะคะ มันไม่ได้ไหลมาเองโดยง่ายๆ หรือมาจาก ถูกหวยหรือว่ามาจากเงินง่ายๆนะคะ เงินของคุณจะอุดมสมบูรณ์เพิ่มพูนขึ้นมาได้ ต้องมีเรื่องของการทุ่มเทนะคะ ทุ่มเทและตั้งใจ และก็เป็นคนที่มีความรับผิดชอบในหน้าที่การงาน เงินมาจากการงาน เงินมาจากความอดทน มาจากความ ทักษะ skill ในการทำงานของคุณ บางคน ได้เงินดีจาก วิชาชีพนะคะ เช่นหมอกว่าจะเรียนจบมาได้นั้น ก็ต้องใช้เวลาถึง 6 ปีนะคะ แล้วก็เรียนอยู่นั่นแหละ แล้วก็เรียนยากมาก เพราะฉะนั้นวิชาชีพของคุณน่ะที่มันยากขนาดนี้นะคะ แล้วก็เป็นงานที่หนัก งานที่ต้องรับผิดชอบสูงในการที่จะผ่าตัดช่วยเหลือชีวิตคน ดังนั้นจะเป็นงานที่สร้างรายได้ให้กับคุณได้เป็นกอบเป็นกำได้เป็นอย่างดีนะคะ ดังนั้น อันนี้ยกตัวอย่างหมอนะคะ อาชีพต่างๆที่ต้องใช้ทักษะ skill หรือว่าเป็นอาชีพที่กว่าที่จะทำมาได้ต้องใช้ความอดทนสูง เช่นอาชีพของช่างฝีมือต่างๆนะคะ หรือจะเป็นช่างซ่อมรถก็ได้ ดังนั้นอาชีพที่จะได้เงินเยอะนะคะ ของชาวธาตุน้ำ นั่นก็คืออาชีพที่ต้องมีความรู้ทักษะ skill ที่สูงมากๆ กว่าจะเรียนจบมาได้ กว่าจะเรียนรู้มาได้เนี่ย ค่อนข้างที่จะต้องอาศัยความมานะอดทนนะคะ ที่จะเรียนรู้มัน เพราะมันยากมากนะคะ แล้วก็ต้องเหน็ดเหนื่อย ต้องแบกรับภาระต่างๆ เหนื่อยนะคะ กว่าที่จะได้เงินมานะคะ ดังนั้นเงินของคุณน่ะ มันก็จะเป็นเงินที่ค่อนข้างที่จะต้อง ใช้หยาดเหงื่อแรงกายความสามารถแลกมาได้ แต่รายได้ของคุณเงินของคุณนั้นมันก็เยอะมันคุ้มกันนะคะ เพราะฉะนั้นเงินของคุณนั้นน่ะคุณอาจจะต้องได้นำไปดูแลนะคะ คุณได้นำไปดูแลคุณแม่ครอบครัวภรรยานะคะ หรือคนภายในบ้านนะคะ ทำให้ทุกคนแฮปปี้มีความสุขนะคะ คนรอบข้างของคุณมีความสุขไปกับความมีน้ำจิตน้ำใจ ความเอื้อเฟื้อนะคะ แล้วก็ความเมตตาของคุณนะคะ เขาได้พลอยได้ใช้เงินไปกับคุณด้วย มีความสุขไปกับคุณด้วย เพราะว่าคุณเนี่ยได้ใช้เงินเนี่ยมาบำรุงดูแลนะคะ คนรอบๆตัวคุณหรือว่าคนในครอบครัวของคุณนะคะ คุณเองเนี่ยเป็นคนที่จะต้อง มีภาระค่าใช้จ่ายนะคะ ถึงแม้คุณจะหาเงินได้เยอะมากแค่ไหน แต่ด้วยความที่เป็นคนใจดี มีภาระที่จะต้องดูแลครอบครัวนะคะ คุณเองคุณก็ต้องใช้จ่ายเงินออกไปค่อนข้างเยอะทีเดียวเลยนะคะ ในช่วงเดือนมกราคมนี้อาจจะยังเก็บเงินไม่ค่อยได้นะคะ เพราะว่าเงินได้มาเยอะแต่ก็ต้องมีภาระค่าใช้จ่ายค่ารับผิดชอบคนในครอบครัวต่างๆ หรือว่าเอาไปจ่าย หนี้บัตรเครดิตหนี้บ้านหนี้รถหนี้ต่างๆนานานะคะดังนั้นเงินเข้ามากแต่ก็ยังเก็บไม่ได้ค่ะ ต่อไปเราจะมาที่ดวงเรื่องของโชคลาภชาวธาตุน้ำจะมีโชคลาภมาจากทางด้านไหนบ้างหรือไม่ ไพ่9เหรียญ Temperance การเปลี่ยนแปลง2ดาบ6ดาบ3ถ้วย มีโชคนะคะชาวธาตุน้ำคะ มีนกรกฎพิจิกคุณมีโชคค่ะคุณอาจจะมีโชคกับผู้หญิงค่ะนะคะผู้หญิงให้โชคหรือเป็นลักษณะของโชคที่หลั่งไหลเข้ามาเป็นช่วงๆค่ะนะคะช่วงไหนที่โชคเข้ามาเยอะมีรายได้เข้ามามีเงินเข้ามารีบกอบโกยรีบตักตวงนะคะน้ำขึ้นให้รีบตักค่ะเพราะมันจะมาเป็นช่วงๆนะคะการเปลี่ยนแปลงโยกย้ายหรือการเดินทางจะนำมาซึ่งโชคลาภหรือจำเป็นที่จะต้องออกไปหาเงินหาทองออกไปเพื่อให้ได้โชคลาภบางคนอาจจะได้โชคลาภมาจากทางไกลนะคะมีในเรื่องของเทคโนโลยีการใช้เทคโนโลยีในการหาเงิน โชคลาภมาทางเทคโนโลยีหมายความว่าคุณที่ทำธุรกิจเกี่ยวกับเรื่องของการสื่อสารนะคะโชคลาภรายได้จะมากขึ้นคุณที่ทำธุรกิจเกี่ยวกับเรื่องของออนไลน์สื่อออนไลน์การใช้เทคโนโลยีเงินจะเข้ามามากขึ้นจะมีโชคมากขึ้นยอดขายมากขึ้นกำไรมากขึ้นคุณที่เทรดหุ้นใช้เทคโนโลยีวันๆเนี่ยจ้องดูกราฟบนสกรีนนะคะบนหน้าจอบนแล็ปท็อปบนคอมพิวเตอร์บนมือถืออยู่ตลอดเวลาคุณจะมีโชคนะคะโชคลาภมาจากเทคโนโลยีดังนั้นใครที่ทำงานเกี่ยวกับเรื่องของเทคโนโลยีหรือมีการเปลี่ยนแปลงขึ้นลงนะคะมีการเดินทางโยกย้ายนะคะ การ คมนาคมขนส่งต่างๆโชคลาภจะมาจากทางนั้นนะคะ แต่ว่าโชคลาภที่เข้ามาเนี้ยนะคะระวังมันจะเสียหายสูญเสียหรือมีการต้อง ผลกระทบจาก คนใกล้ตัวนะคะถ้าใครที่มีลูกน้องลูกจ้างระวังว่าลูกน้องลูกจ้างจะฉ้อฉลคดโกงนะคะหรือลักขโมยนะคะต้องระมัดระวังด้วยจะมีรูรั่วเงินที่เข้ามาโชคลาภที่เข้ามาจะมีรูรั่วให้ออกไปนะคะแต่ว่าคุณก็ยังคงมี ความสุขนะคะ โชคลาภที่คุณได้มานี้ถือได้ว่าคุณจะเผื่อแผ่ให้กับเพื่อนฝูงบริวารครอบครัวทำให้ทุกคนได้มีความสุขเฮฮาปาร์ตี้ หรือไม่แน่นะบางทีคุณอาจจะจัดงานเฉลิมฉลอง เช่น ถ้าคุณถูกหวยในช่วงนี้นะคะ ถูกลอตเตอรี่ในช่วงเดือนมกราคม คุณอาจจะจัดงานฉลองเลี้ยงนะคะ เลี้ยงเพื่อนเลี้ยงฝูงเลี้ยงครอบครัว มีงานเฉลิมฉลองไพ่3ถ้วยการเฉลิมฉลอง ดังนั้นคุณมีโชคแน่ค่ะนะคะ แล้วคุณก็อาจจะมีการต้องเฉลิมฉลองโชคของคุณด้วยนะคะ พลอยให้คนอื่นๆรอบๆข้างคุณน่ะได้พลอยแฮปปี้มีความสุขอิ่มหนำสำราญไปกับคุณด้วยกับโชคของคุณด้วยค่ะ ต่อไปจะเป็นเรื่องของความรักค่ะ เจาะดวงเรื่องของความรักของชาวธาตุน้ำ มีนกรกฎพิจิก ในเดือนมกราคม 65 The Fool ดวงด้านความรักนะคะ ไพ่ราชินีถ้วย 8 ดา 8 ไม้เท้า The Emperor ไพ่จักรพรรดิ 10 เหรียญ ความรักของชาวธาตุน้ำ มีนกรกฎพิจิก ถือได้ว่าเป็นความรักที่แช่มชื่นนะคะ เป็นความรักที่ มีความมั่นคงในระดับหนึ่งค่ะนะคะ มีความมั่นคงคือถึงแม้ว่าคุณอาจจะไม่ได้คิดซีเรียสจริงจังนะคะ มีความสัมพันธ์สนุกสนาน แต่มันแฝงด้วยความมั่นคงอยู่ข้างในนะคะ ไม่แน่นะ คบกันไปตอนแรกก็คบเล่นๆนะคะ เพื่อนกินเพื่อนเที่ยวนะคะ ปาร์ตี้ แต่พอคบกันไปแล้ว เคมีตรงกัน มันคลิกกันนะคะ แล้วแยกกันไม่ออกก็ได้นะคะ ดังนั้นถือได้ว่าความรักของคุณนั้นมันเป็นอะไรที่ไม่ได้คาดหวังอะไม่ได้คาดหวังว่ามันจะสำเร็จว่ามันจะไปกันได้นะคะ แค่คลิกกันถูกตาต้องใจในเรื่องของรูปร่างหน้าตาบุคลิกคำพูดคำจานะคะ แล้วก็ลองคบกันดู แต่พอคบกันไปแล้วมัน work มากเลยอะนะคะ ผู้หญิงก็ดูจะปฏิบัติดูแลเหมือนเป็นแม่บ้านแม่เรือนเอาใจใส่ได้เป็นอย่างดี ผู้ชายก็เป็นคนที่มั่นคงนะคะ ดูแลทางด้านการเงิน นะคะ support ในเรื่องต่างๆใจดีเป็นผู้ใหญ่นะคะอยู่ด้วยแล้วอบอุ่นเลยทำให้ความรักของคุณน่ะมันพัฒนาดีมากๆเลยอะเริ่มต้นไม่คิดจะจริงจังนะคะแต่ไปๆมาๆแล้วเป็นคนที่ใช่ซะงั้นแล้วแถมอยู่ด้วยกันแล้วอะนะคะทำให้ดวงทางด้านการเงินดีขึ้นนะคะไม่ได้ติดขัดในเรื่องของการเงินอะไรเลยนะคะยังช่วยเหลือเกื้อกูลบางคนอาจจะแบบว่าแฟนช่วยเหลือคบกับคนนี้แล้วอะเขาช่วยเหลือเขา support ทำให้การเงินเราดีขึ้นทำให้เรามีเงินจับจ่ายใช้สอยสบายๆอยากได้อะไรก็มีคนเปย์ให้นะคะดังนั้นความรักของชาวธาตุน้ำส่วนใหญ่นะคะโดยรวมนะคะไม่ใช่เป็นดวงของทุกคนนะคะโดยรวมจะเป็นลักษณะที่เริ่มต้นแบบไม่จริงจังไม่ได้ซีเรียสนะคะแต่พอคบกันไปแล้วมันใช่แล้วมันก็เกื้อหนุนกันมีแนวโน้มว่าจะพัฒนาความสัมพันธ์ให้มันมั่นคงนะคะก็ถือได้ว่าเป็นความรักที่น่ายินดีนะคะความรักในช่วงนี้ค่ะถ้าใครเจอความรักในช่วงนี้เจอคนในช่วงนี้อาจจะมีแนวโน้มว่ามันจะใช่มันจะเป็นคนที่ใช่นะคะแต่อย่าไปคาดหวังอะไรให้มากนักนะคะเพราะแรกๆเริ่มต้นเนี่ยจะเป็นลักษณะ The Fool The Fool คือเล่นๆนะคะหรือว่าคบเล่นๆไม่ได้จริงจังคบแบบเผินๆคบแบบเด็กๆไม่ได้ตั้งความหวังไม่ได้ตั้งอนาคตอะไรแต่พอเรียนรู้กันไปรู้จักกันมากขึ้นก็ยิ่งประทับใจนะคะเคมีตรงกันแล้วแถมยังช่วย support กันในเรื่องของการเงินได้ด้วยนะคะก็น่ายินดีเป็นอย่างยิ่งนะคะสำหรับความรักของชาวธาตุน้ำค่ะ ต่อไปนะคะสำหรับสุดท้ายไพ่ต้องการอยากบอกอยากแนะนำอะไรให้กับชาวธาตุน้ำบ้างค่ะมีนกรกฎพิจิก เดวิล สี่เหรียญ หกไม้เท้า เจ็ดถ้วย อัศวินไม้เท้า ควีนถ้วย สี่ไม้เท้า ราชินีไม้เท้า 10ถ้วย สิ่งที่ไพ่อยากจะบอกอยากจะแนะนำให้กับชาวธาตุน้ำในเดือนมกราคม 65 นะคะ เรื่องแรกก็คือ ระวังความลุ่มหลงนะคะ ระวังความลุ่มหลง แต่ว่าไม่ได้เสียหายนะ ความลุ่มหลงในที่นี้นะคะ ประกอบไปด้วยไพ่4เหรียญและไพ่6ไม้เท้า หมายความว่า คุณธาตุน้ำบางคนกำลังทำบางสิ่งบางอย่างอย่างลุ่มหลงมัวเมา ทุ่มเทเวลาและความสนใจของให้กับสิ่งสิ่งนั้นมาก บางคนอาจจะติดเกมงอมแงมเลยนะคะ แล้ว อาจจะ แคสเกมหรือเล่นเกมแล้วได้ตังค์อะนะคะ ดังนั้นสิ่งที่คุณทุ่มเท อย่างลุ่มหลงมัวเมาอะมันจะช่วยทำให้คุณน่ะได้เงินเข้ามา มีเงินเข้ามา แล้วก็ อาจจะเป็นอาชีพหนึ่งให้กับคุณได้เลยนะคะ ดังนั้นคุณลองสนใจบางสิ่งบางอย่างดูซินะคะ แล้วคุณทุ่มเทความสนใจและก็เวลาให้กับมันมากๆ เช่นถ้าคุณอยากเรียนรู้เรื่องของการเทรดหุ้น คุณลองไปศึกษามันอย่างจริงจังซิ เวลา 24 ชั่วโมงเนี่ย คุณลองทุ่มเทมันอะศึกษาสักวันละไม่ต่ำกว่า 10 ชั่วโมงสิคะนะคะ แบบลุ่มหลงมัวเมาอยากรู้มากๆเลย ตั้งใจเรียนรู้มันมากๆ แล้วมันอาจจะเป็นแนวทางให้คุณหาเงินได้ แล้วกลายเป็นอาชีพให้กับคุณได้นะคะ ก็ลองดูลองลุ่มหลงบางสิ่งบางอย่างที่มันจะเป็นเงินเป็นทองเป็นอาชีพให้กับคุณได้ คุณมีแนวโน้มว่าจะสำเร็จนะคะ ต่อไปค่ะ ในเรื่องของความรักค่ะนะคะ ความรัก บางคนเนี่ยเป็นความรักที่มีสิทธิ์เลือก รักที่เลือกได้นะคะ หล่อเลือกได้ สวยเลือกได้นะคะ คุณจะได้คนที่เหมาะสมกับคุณ คนที่เป็นคนที่มีความรับผิดชอบ ผู้หญิงก็จะได้ผู้ชายที่เป็น Family Man ผู้ชายก็จะได้ผู้หญิงที่เป็นแม่บ้านแม่เรือนนะคะ ดังนั้นถือได้ว่าโชคดีมากนะ ความรักจะเป็น ความรักที่เลือกได้นะคะ แต่ไม่ใช่ว่าอยู่เฉยๆเขาจะมานะ คุณจะต้องออกไปเสาะแสวงหานะคะ ไพ่ อัศวินไม้เท้าคือการที่คุณ วิ่งชนเป้าหมาย พุ่งชน ตั้งเป้าหมายแล้วพุ่งชน ดังนั้นสิ่งที่คุณปรารถนานะคะ โดยเฉพาะในเรื่องของความรัก ถ้าใครที่ยังโสดแล้วปรารถนาคนในจินตนาการ อยากได้คนแบบไหน ค่ะ ลักษณะของอัศวินไม้เท้า ขี่ม้าห่อโจรทะยาน ความหวังความปรารถนาของคุณจะเป็นไปได้ เพราะคุณมีความ มุ่งมั่นตั้งใจสู้นะคะ ที่จะได้มันมาแล้วคุณจะสมใจค่ะ นะคะ เพราะฉะนั้นต้อง ออกแรงหน่อยนะคะ ถ้าอยากได้ดอกฟ้าก็ต้องออกแรงนะคะ ป่ายปีนบันไดขึ้นไปเพื่อที่จะไปเด็ดดอกฟ้านะคะ อยากจะได้อัศวินขี่ม้าขาวก็ต้องทำตัวแบบสวยๆ เป็นเจ้าหญิงนะคะ งดงามดีใจยินดีนะคะ แล้วก็ออกไปเปิดเผยตัวเองว่าอยู่นี่นะ นะคะ เพราะฉะนั้นถ้าอยากได้ความรักนะคะ คู่ครองคนรักที่เราปรารถนานะคะ เราอาจจะต้องออกแรงหน่อยเพื่อที่จะได้มา หรือจะเป็นสายมูก็ได้นะคะ สายมูเตลูนะคะ บางท่านบอกว่าไม่เข้าใจคำว่ามูเตลู มูเตลูคือลักษณะของการที่เราไป ขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ การใช้แรงอธิษฐาน การไปทำอะไรที่เป็นการขอจากเบื้องบนนะคะ ก็ ถ้าอยากสมหวังในเรื่องของความรักนะคะ ใครที่ยังโสดแล้วอยากได้ชายในฝันหรือว่าเจ้าหญิงในฝันนะคะ ไปสายมูเตลูก็ต้องเป็น พระตรีมูรตินะคะ ไปขอกับพระตรีมูรติ ตั้งเป้าหมายไว้ด้วยนะคะ ตอนที่ไปขอเนี่ยนะคะ อาจจะต้องมีการเขียนรายละเอียดนะคะ ว่าอยากได้คนลักษณะแบบไหน รูปร่างหน้าตาอะไร อาชีพยังไง มีรายได้เท่าไหร่ แล้วต้องเป็นคนที่สามารถที่จะดูแลเรายังไงได้บ้าง บุคลิกลักษณะอย่างไรนะคะ ก็ไปอธิษฐานขอนะคะ พระแม่อุมานะคะ ที่วัดแขกด้วยนะคะ ไปทำหลายๆองค์เทพนะคะ มูเตลูทำหลายๆองค์เทพ พระตรีมูรติ พระแม่อุมา พระแม่รัศมีนะคะ บางคนดวงอาจจะตรงนะคะ ถูกโฉลกกับพระตรีมูรติ ขอพระตรีมูรติแล้วได้ บางคนอาจจะขอจากพระแม่อุมาแล้วได้ บางคนอาจจะขอจากพระแม่รัศมีแล้วได้นะคะ อันนี้มันแล้วแต่ดวงชะตาของเรานะคะ ว่าเราจะถูกโฉลกตรงกับองค์เทพองค์ไหนนะคะอันนี้ถ้าใครที่ชอบสายมูนะคะ ก็ทำดู แล้วถ้าคิดที่จะไปสายมูก็ลองไปเสิร์ชหาข้อมูลดูนะคะ ว่าวิธีการที่จะไปขอนั้นนะคะ จะต้องเตรียมอะไรบ้าง ดอกไม้ธูปเทียนเครื่องสังเวยเครื่องสักการะอะไรต่างๆนานา ทำให้มันถูกแล้วก็ตั้งใจจริงๆนะคะ คนเราเนี่ยมักจะได้ในสิ่งที่ตัวเองปรารถนา และความปรารถนานั้นจะต้องเป็นความปรารถนาที่แรงกล้าด้วย เราถึงจะได้ในสิ่งที่ปรารถนานะคะ ถ้าเราไม่เคยนึกฝันว่าเราอยากจะได้อะไรเลยเนี่ย เราจะไม่มีความแรงผลักดันที่จะขวนขวายที่จะทำให้มันสำเร็จ ดังนั้นมันอาจจะไม่ได้ หรือมันอาจจะมาช้านะคะ ถ้าอยากจะได้อะไรต้องตั้งใจตั้งเป้าหมาย แล้วก็ทำลงมือทำนะคะ เราถึงจะได้ในสิ่งที่ปรารถนาค่ะ เรื่องสุดท้ายนะคะ ในเรื่องของ 3 ไม้เท้า ควีน ไม้เท้า และไพ่10 ถ้วยนะคะ หมายความว่าครอบครัวสุขสันต์นะคะ ครอบครัว มีความสุข ในชาวธาตุน้ำนั้นในเดือนมกราคมนี้ ครอบครัวคุณจะเปี่ยมล้นไปด้วยความสุขค่ะนะคะ จะดูแลซึ่งกันและกัน จะมีการพูดคุยติดต่อสื่อสารกันได้เป็นอย่างดีนะคะ พ่อแม่มีความรับผิดชอบ ทำงานหาเงินมาเลี้ยงดูดูแลครอบครัว ใครที่อยากได้ลูกมีเกณฑ์ที่จะได้ลูกนะคะ และใครที่อยากจะได้บ้านใหม่นะคะ คุณมีเกณฑ์ที่จะมีแนวโน้มว่าจะพากันไปดูนะ ออกไปดูบ้านใหม่ไปดูบ้านใหม่กันไหมนะคะ ไปดูที่ดูทางนะคะ เป็นการที่คุณจะทำอะไรดีๆให้กับครอบครัว ทำให้ครอบครัวได้ มีความสุข มีความราบรื่นนะคะ แล้วก็มีความสะดวกสบายมากยิ่งขึ้นนะคะ หรือบางคนอาจจะไปติดต่อในเรื่องของการเรียนของลูกๆนะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณจะทำให้ครอบครัวนั้นมันราบรื่น มันประสบความสำเร็จ แล้วมันก็มีความสุข ทำให้ครอบครัวเนี่ยกลายเป็นครอบครัวสุขสันต์ค่ะ เอาละค่ะ การทำนายพลังงานบวก มีหลายๆคนก็คอมเมนต์มานะคะ บอกว่า ในราศีของดิฉันนะคะ หมอดูหลายๆช่องก็บอกว่าจะดี แล้วทำไมชีวิตของดิฉันยังไม่ดีสักที อาจารย์ก็ตอบไปว่า คนเราเกิดมามีบุญกรรมแตกต่างกัน ดวงที่ทำนายในแต่ละช่องก็จะเป็นการทำนายแบบโดยรวม มันไม่ได้หมายว่าคนทุกคนในราศีนั้นๆจะเป็นแบบนี้ทั้งหมดนะคะ ไม่ใช่การทำนายแบบส่วนตัวที่เป็นดวงวันเดือนปีเกิดเวลาเกิดและหน้าตารูปลักษณ์ของคุณนะคะ ดังนั้นมันก็จะเป็นเทรนด์เป็นแนวทางในการที่จะทำนายออกมาในแต่ละราศีจะเป็นลักษณะแบบนี้ และคนเราบุญกรรมเนี่ยมันต่างกัน ติดตัวมาจากชาติที่แล้ว เราหอบบุญหอบกรรมมา สัญญากรรมของเราที่ติดตัวเรามาเนี่ยมันแตกต่างกันนะคะ บางคนเขาหอบบุญมาเยอะ พื้นฐานดวงเขาเป็นคนมีบุญ เคราะห์น้อยกรรมน้อย เขาก็จะโชคดีนะคะ บางคนเนี่ยหอบกรรมมาเยอะนะคะ ชาติที่แล้วทำเวรทำกรรมไว้เยอะ ชาตินี้ก็ยังไม่ค่อยที่จะทำบุญสักเท่าไหร่ คุณก็จะต้องไปชดใช้นะคะ หนี้เวรหนี้กรรมเคราะห์กรรมของคุณที่มันติดตัวมาก่อน ดังนั้น มันอาจจะชีวิตอาจจะยังไม่ค่อยดี เพราะว่าเรามีเคราะห์มีกรรมนะคะ เวลาที่คนที่มีเคราะห์มีกรรมอยู่นั้นน่ะทำอะไรก็จะติดขัด การเงินก็จะติดขัด ไม่ประสบความสำเร็จ ติดหนี้ติดสิน มีความทุกข์กายทุกข์ใจ คบใคร คนที่อยู่รอบข้างก็ดูจะ ไม่ค่อยเป็นมิตร ไม่ค่อยให้ความช่วยเหลือนะคะ ดังนั้นในปัจจุบันนี้สิ่งที่คุณจะทำได้ในขณะที่คุณมีเคราะห์กรรมอยู่ คือความอดทนค่ะ ความอดทนที่คุณจะต้องอยู่กับชีวิตของคุณแบบนี้ให้ได้ ชีวิตที่มันมีเคราะห์มีกรรม ชีวิตที่มันมีความทุกข์กายทุกข์ใจ ชีวิตที่มันมีหนี้สินการเงินติดขัด อย่าเพิ่งด่วนตัดสินใจฆ่าตัวเอง แล้ว หนีปัญหามันไม่พ้น คุณหนีจากตรงนี้ คุณก็จะต้องไปเจอปัญหาในโลกหน้านะคะ ดังนั้นสิ่งที่คุณทำได้คือความอดทนและทำความดี อดทนเพื่อที่จะชดใช้เวรกรรมนะคะ ให้มันผ่านพ้นไปในแต่ละวันละวัน และหมั่นสร้างความดีในทุกๆวัน เพื่อที่คุณจะได้หนีเคราะห์หนีกรรม ดีตัวเองไปเรื่อยๆนะคะ แล้วชีวิตคุณจะดีขึ้นดีขึ้น เมื่อไหร่เวรกรรมมันตามคุณไม่ทัน หรือคุณได้ชดใช้เวรกรรมไปหมดแล้ว คุณก็จะได้เสวยบุญใหม่ที่คุณได้ทำในชาตินี้ทันทีค่ะ เอาละค่ะ ฝากไว้นะคะ การทำนายพลังงานบวกจากครูเอปัทมพรนักพยากรณ์อ่านไพ่ทาโร่ก็ต้องขอจบการทำนายเพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณที่รับชม Channel นายทาโรต์พยากรณ์ค่ะ กดติดตามให้กำลังใจครูเอด้วยนะคะ วันนี้ลากันไปก่อน ขอให้ทุกคนโชคดีมีความสุข Happy New Year ค่ะ